อี พี ที่แล้วเจ๊ถูกมัดมือชกให้เล่นซิปดังนั้น อี พี นี้ฉันจะไม่เป็นทาสของทุกคนอีกต่อไป เจ๊จึงเลือก roam แบบที่เจ๊อยากเล่นแต่ก็ถูกป่าแขวะมาว่าทำไมไม่เลือกแกร็กโถคุณคะโรมมิ่งมันมีหลายตัวนะโว้ยไม่ได้มีแค่แกร็กอย่างเดียว ทีนี้ carry ก็เลยบอกว่าคนที่สามเนี่ยก็ถูกบังคับให้เล่นมาแล้วตาที่แล้ว อารมณ์คงประมาณว่าตานี้ปล่อยให้ roam มาเล่นในสิ่งที่มันอยากเล่นไปเถอะใช่แล้วจ้าหนู carry คนนี้ก็คือ carry คนที่บังคับให้เจ๊เล่นซิปนั่นแหละแม่หนูบางครั้งมิตรภาพก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกันนะจ๊ะโอเคหนูเกมนี้ก็เริ่มต้นขึ้น โดยที่ carry ทีมเจ๊เป็นยอน ส่วนป่าเนี่ยเป็นลินดิสด้วยความที่โรมมิ่งฝั่งตรงข้ามเป็นบอนนี่ที่มี skill ซี ซีสูงส่งเจ๊ก็เลยเลือกที่จะออกล้าง ที่ไม่ออกเปิด map ก็เพราะว่าลินดิสทำหน้าที่ตรงนั้นไปแทนแล้ว หลังจากที่เกมเริ่มต้นขึ้นเนี่ยเจ๊ก็ต้องประกบยอน เพราะนอกจากยอนจะเป็น carry ขาตายแล้วทีมฝั่งทางนู้นก็โถมมาที่เลนบนของยอนตลอดเวลาช็อตนี้เองขอดู minimap ที่มุมล่างลินดิสที่กำลังป่าอยู่เนี่ยก็ถูกแบทแมนฝั่งตรงข้ามล้วงตุยไปนางก็เลยเริ่มโวยว่าพวกมึงเห็นกันไหมจนกระทั่งมาถึงจังหวะที่เจ๊กับยอนโยกมาเลนล่างเพื่อที่จะเอาป้อมล่าง จุดนี้คือเราเห็นแบทแมนบน map แล้วนะ ดังนั้นถ้าทิ้งยอนไปเนี่ยยอนโดนล้วงแน่ ใครจะไปคิดว่าลินดิสจะทู่ซี้พยายามจะเอา Dark Slayer สุดท้ายก็เลยโดนแบทแมนสอยปิดไป นี่นางก็เลยเริ่มน้อยยิ่งกว่าเดิมพิมพ์มาว่ามึงเห็นกันเปล่าวะทำด้วยการอวยยศว่า roam หัวกรวย แม่ให้ยศมาเจ๊ก็ต้องขอบคุณนะสิแก และนี่ไม่ใช่แค่ความหัวจะปวดแรกนะจ๊ะ ความหัวจะปวดอย่างที่สองคือเนี่ยจังหวะนี้ฉันก็เดินเข้าไปเปิดพุ่มใช่ไหมแล้วลินดิสก็มาแน่นอนลินดิสก็เปิด map ได้ พวกเราก็เลยรุมยำตีนใส่แวนไปเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นว่าแวนถามว่าเห็นได้ไง โอ้ยหนูเปิดพุ่มขนาดนี้ถ้าไม่เห็นก็ควายแล้วจ้า โอเคหนูทีนี้เกมมันก็ดำเนินต่อมา โดยที่ลินดิสยังคง continue การแขวะพวกเจ๊ต่อไป รอบนี้นางก็ไล่เจ๊กับ carry เนี่ยไปเดินกันอยู่สองคนเลยเพราะว่าเล่นอยู่ด้วยกันแค่นั้น คือพูดกันตามตรงเลยนะจ๊ะหนูอาทีมเจ๊คือ pick เป็นลำดับสุดท้าย หมายความว่าเขาเห็นสล็อตการเลือกของทั้งสองทีมแล้ว และเขาก็ตัดสินใจเลือกที่จะหยิบลินดิสจะให้เจ๊ทำยังไงจ๊ะฉันมีอยู่คนเดียวจะให้ฉันแยกร่างไปหรอก็ไม่ได้ ยอนก็เป็น carry ขาตายแถม mage ก็ไม่ค่อยขึ้นไปเติมเลนของยอนพอเทียบกับลินดิสที่ยังพอมี mobility อยู่บ้าง ยังเปิด map ได้ เจ๊จึงไม่ได้ไปเลี้ยงป่าบ่อยนะ แต่ก็นั่นแหละจ้าป่าก็บ่นของนางไปเรื่อยๆ ที่สำคัญคือชวนทะเลาะกับทีมตัวเองไม่พอนะจ๊ะนางยังไปกวนตีนทีมฝั่งตรงข้ามอีก บางครั้งเจ๊ก็สงสัยนะว่าถ้าจริงๆแล้วเขาเอาเวลาที่พิมพ์เนี่ยไปตั้งใจเล่นเขาอาจจะไม่ถูกแบทแมนล้วงตายบ่อยขนาดนี้ก็ได้ คือเอาจริงๆนะหนูป่าทีมเจ๊แบบเอ้ยมึงบ่นเก่งมากพูดพิมพ์ตลอดเวลาจอกแจ๊กจอกแจ๊กจนเจ๊อดไม่ไหวอะพิมพ์ไปเลยว่างอแงรำคาญป่าอะไรนางเหมือนปอมเมอเนียนอะแกที่แบบเห่าไปเรื่อยๆอะแล้วมันแบบ so annoying มากๆ และการที่เจ๊พิมพ์ไปแบบนั้นเนี่ยก็เลยทำให้นางน้อยใจลินดิสก็เลยประกาศกร้าวมาว่า ได้ งั้นต่อไปนี้ก็ทางใครทางมันแหมที่แกยังแจกกรวยฉันได้เลยเพราะฉันบ่นกลับทำมาเป็นน้อยใจในยันนางป้าอะช่างหัวป่าแล้วกลับมาที่รูปเกมกันดีกว่า ตอนนี้เกมตามยังเห็นได้ชัด ถึงอย่างนั้นทีมพวกเจ๊ก็ยังคงปกป้องบ้านใหญ่ของตัวเองเอาไว้ได้ แถมดีไม่ดียังมีจังหวะที่ทีมพวกเจ๊สามารถสวนกลับด้วยการดันป้อมกลางของพวกเขาไปได้ด้วย แค่นี้เองจ้าป่าทีมเจ๊ก็เลยพิมพ์ไปเหยียดแบทแมนว่า จอกมากทำทรงโหด เจที่อ่านอยู่ก็คือแบบ what แล้วที่ผ่านมาใครวะโดนแบทแมนล้วงตายเอาตายเอาเนี่ยน่าจังหวะนี้นางยังถูกแวนปิดคิวไปได้ซะงั้นน่ะแต่ช่างหัวนางเถอะเพราะตอนนี้ late game ได้มาถึงแล้วและที่สำคัญคือยอนที่ฉันสู้อุตส่าห์ประคบประหงมก็เกินแล้วจ้าแม่ตอนนี้ยอนแบบรูดเอารูดเอาได้เลยนะจ๊ะแต่ป่าก็ยังคงคอนเซปต์เดิมด้วยการแขวะโพเจว่ามึงเล่นกันสองคนเลยแล้วจากนั้นนางก็ไปเปิดสงคราม skill ฝีปากกับทีมฝั่งตรงข้ามอีกก็ดีนะเถียงกันไปเถอะเพราะว่าจังหวะนี้เอ็นเจก็มีโอกาสได้โซนตรง Dark Slayer จากนั้นพอเห็นว่าทางสะดวกก็เลยพายอนมาเอา buff ฟ้าป่าเขาอยู่คนเดียวอย่างก็เลยถูกปิดคิวไปและแน่นอนว่า late game กับพลังแห่งเทพยอนใครจะต้านทานได้และแล้วทีมโปรเจก็ได้God Slayer ตรงนี้เองเขาหัวจะปวดอีกแล้วจ้าคีรากับบอกว่ายอนโปรฝากรายงานด้วยแล้วหลังจากนั้นโปรเจขึ้นบ้านใหญ่ว่าเขาได้แล้วก็เป็นฝ่าย victory ไปแต่คีราถ้าเขาเปิดโปรจริงเนี่ยนะพวกฉันไม่สะบักสะบอมขนาดนี้หรอกโว้ยอะแต่ช่างหัวคีราเถอะกลับมาที่ลินดิสป่าของพวกเราดีกว่าเจ๊ก็ไม่โกรธหรอกนะจ้าที่หล่อนจะด่าจะแขวะอะไรนักหนาน่าแค่อยากจะฝากบอกเอาไว้ว่าฮัลโหลหนูโรมมิ่งนะโว้ยไม่ใช่ผู้วิเศษที่จะได้แยกร่างไปทำทุกสิ่งทุกอย่างบน map ได้ในเวลาเดียวกันนะเกมมันเล่นเป็นทีมโว้ยเพราะงั้นบางทีทีมก็ช่วยกันบ้างก็ได้ไม่ใช่จะให้ roam ทำหมดทุกอย่างพูดแล้วของขึ้นนี่อยู่ใกล้ๆฉันจะหยุมหัวแกสักที